เอาบ่เท่านี้
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดสู่ทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง FC
มื้อนี้สีผ้าแม่น้องดีมไปแหย่ไข่มดแดงอยู่ป่าเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศตอนไปกันเลยพี่น้อง
กินนี่ใช้ เอามาเห็ดกะทิดู เอามาเห็ดกะทินะเห็ดนวานกิน มันรุ่นมาขอ น้ำที่ท่วมมาจากพี่นี่ จะสิได้หรือบ่เลยเนาะ
เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ย่างมาหอดสวนหญ้าป่าติบเลย บักงามๆ เขียว ให้แม่น้องดีมไขประตูพี่น้อง
พอเนาะ
อย่าลืมอัดเด้อ
บุญยาฝนบ่ตกเนาะ
อัดประตูพี่น้องยันหัวเขา ว้างามเลย
นกมันปลูกมันเนาะ
นี่แม่ยากับปลาแดงเพิ่นมาปลูกเนาะพี่น้องแม่น้องเมียว ว้างามขนาดพี่น้อง บักงามงาม ดู งามงาม หญ้า ปีนี้งัวซ้ำสิกิน ให้ไข่มดแดงพี่น้อง
แม่นบ่ห่างมันห่างบ่
ไป นี่คือห้างหังเลย เพราะว่าห้างห้าง
หัวเนาะ
ได้ยินของสีพัว
เอามันมาปลูกเสือ
เนาะพี่น้อง ตอนนี้แม่นิซ่ากับแม่น้องดีมกะ ย่าง มาหอดปลาเลย ว่าสิมีห้างไอ้แหย่อยู่ว่าเนาะมื้อนี้ บ่ส่วงนี้มันอะไรเนาะแก้ว ส่วงนี้มดแดงเป็นเป่งเนาะ เริ่มสิเป็นนางเด้พี่น้อง มันเป็นออกแม่เลย เห็นบ่ มึงมึงเข้าผาดมึงนั้นจน แม่น้องดีมเห็นแมงแข้งพี่น้อง
นี่เนาะ
จนหยอหมด <laughs> มือนั้นแม่นิซ่ามาผาดกับแม่ยา มีกับบ่หลาย
มันหมดเลยเนาะ
เนาะพี่น้องมาหอดปลาแล้วก็แม่นิซ่าเฮ็ดห้างไข่มดแดงเนาะ แย่ล่องมึงก่อนว่าสิได้อยู่บ่ แต่ว่าห้างมดแดงหา ห้างหมูแดงห่างพี่น้อง
อันนี้จะตาลาย อันนี้จะตาลายห้องหมูแดง ห้างมันห่างว่าตัวแดงๆ ยับคนหมดแดง แล้วก็ซื้อให้ดอก
ขอห้างหมูแดงห่างพี่น้อง
คิดว่า
น้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆก็สิประมาณนี้อยู่วันนอกวันหน้าพี่น้อง มีงัวมีควาย มื้อเช้า นอนกลางคืนกะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดห้องเนาะ บอนแม่นิจาอยู่กะม่วนไปแบบหนึ่งอีพี่น้อง ตอนค่ำๆกะ อากาศดี บ่มีมลพิษอยู่บ้านนอก <laughs> อึดแต่ของกินบ่แก้ว ว่าอึดแต่ของกินบ่
เลย
ตาเว้นกำลัง
แม่นี่ชาเป็นผู้แย่ว่าทางนี้เขาเอาหมูแดงกิน
<laughs> มันแดงกินแม่น้องดีม ตาเว้นกำลัง สิตกดินพี่น้อง
ไม่ให้ไข่หมูแดงไม่เห็นนะ
ก็อยากให้มาแดงมาเห็นห้างมาแดง แม่น้องดีมพาไป แม่นิซ่าบ่ฮ้านไปพี่น้อง มีแต่ปลา แม่น้องดีมนี่เสื่อนไปทางใดกะเหยียบอย่างเดียว เขาเจ้าเห็ดเที่ยงไหมเนาะ เออ ทางนี้ ม่วนพี่น้อง เลาะป่าก็แม่น้องดีมมื้อนี้ ตั้งปบลูกนะเออแก้ว <laughs> ว้าลูกดื้อโพดแล้วก็ตั้งปบลูก ไปเลาะแหย่ไข่มดแดง ก็ขออันนี้ค่ะ บ้าเป็นนี่มาขอคุกได้กระดกเนาะ เออ นี่เนาะพี่น้อง มาหอดพระลานหินบ่อนที่อันพอนิซ่าเคยเอาป่าเวลาฝนตกเนาะอันน้ำก็สิไหล แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยมีเด็กน้อยเขาจะมาเล่นเนาะมันเป็นหินเหิบแล้วก็น้ำโต้นลงเนาะพี่น้อง น้ำโต้นลงงามงาม มีแต่ คนเขาจะมาเล่นแล้วก็มาจอบตึกแห่ป้ามันสิขึ้นเป็นหมู่เนาะในนี้มันขึ้นตามน้ำไหลพี่น้องเด้มาพอผลตึกสะดุ้งพี่น้อง <laughs> บ่ได้บ่เฮ็ดปวก <laughs> เบิ่งเพิ่น
ไปหาไข่ตัวว่า
ได้แต่ว่านนี่
มาเท่าไร
นี่เพิ่นย่อแล้วพี่น้อง บ่ได้จักโตบ่ เบิ่งเพิ่นย่อ
เต็มกระตา
ป้า ป้า <laughs> บ่ได้จักโต ไปเอาแก้วเขาก็เลาะคนนี้แล้วก็เมื่อบ่ได้อะ
รีวิวใช้หวย จัดการใช้หวย
<laughs> น้ำตกตาด <laughs> ช่วงฝนตกแห้งๆกะคนก็สิมาจุ่มอยู่นี่แล้วพี่น้องพกป่า มีสะดุ้งแล้วก็ตึกแห่ซุ่ม ก็คนมาลินน้ำเนาะเล็กน้อย แม่นิสาก็เคยมานิสามาจน มานอนในนี่นอนเท้าป่า <laughs> ตอนมานิสา
แม่ลิซ่ามาลีนำไล
<laughs> ไร ส่วงเอากับบ่อดำใหม่ๆ โดดอย่างเดียวถือผ้ากับบริยาน น้ำ เจ้าว่ามีลูกหัวไปเจ้าเนาะ
ขลาดได้อ้อ
เออ
ฮันเด้ฮันเด้ฮันเด้
นี่พี่น้อง มันก็เป็นผักเนี่ยนี่หินเหิบเนาะ น้ำตกก็เป็นน้ำตกตาด แต่ว่ามีลูกหวกบ่จักหน่อยแก้ว น้ำใสๆพี่น้อง แต่ว่าเป็นน้ำดำๆเพราะว่าใบไม้ตกใส่
เพราะว่าหัวแถว
แล้วได้
แถวหน้าหัว
ไปขึ้น
อยู่บ้าน อยู่แถว
เนาะพี่น้องหลังจากที่แม่นิซ่าไปแหย่ไข่มดแดงแม่นิซ่ากะ ไปแหย่ไปเลาะเบิ่งกะบ่มีห้างพี่น้อง ไปเลาะทางใดกะบ่เห็นก็เลย มาแวหนึ่งเขาพี่น้อง บ่ได้ซ้ำมื้อนี้ เพราะว่าแม่น้องเดียวมื้อนี้ลูกเพิ่นหายเนาะพี่น้อง ใส่เขาพี่น้อง เนาะพี่น้องมื้อนี้แม่นิซ่าสิมาเฮ็ดเมนูแกงเห็ดเผาะพี่น้องนี่เห็ดเผาะ เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮาสิมาล้างเห็ดเผาะ บางบ้านก็ออกเนาะพี่น้องแต่บางบ้านก็บ่มีเห็ดเผาะนี่ มันเป็นบางบ่อนอันนี้ก็เป็นเห็ดเผาะพายพี่น้อง คันว่าเห็ดเพาะนางกะ เห็ดเพาะนางนี่มันก็สิเป็นนุ่มๆกรอบๆแต่ถ้าว่าเฮ็ดเป็นเห็ดเพาะผายมันสิบ่แซ่บเท่าเห็ดเพาะนางเนาะพี่น้องราคากะเห็ดเพาะนางนี่สิแพงกว่าเห็ดเพาะผายเนาะเห็ดเพาะผายนี่ราคาสิถูกกว่าได้ยินเพิ่นเว้าว่าแม่ย่าเพิ่นซื้อมาแต่ตลาด 40,000 พี่น้องก็หลายอยู่ก็บ่หลายปานใดกินดิบก็ได้เนาะคันบ่ยันยิงท้องเห็ดเพาะอันนี้เพิ่นกะล้างมานำแน่เนาะถ้าบ่ล้างมันเฮาก็สิเอาใบไผ่มาหุบก่อนเนาะมันจังสิออกงามมันจังสิสะอาดเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นล้างหลายเติบเลยหน่วยกับมันสีขาวเลยถ้าบ่ล้างมันเป็นหน่วยดำๆเลยมันก็สิมีย่องๆดอกติดอยู่ในเห็ดเพาะนี่หายากพี่น้องแม่นิสาเคยไปหาตอนยังน้อยเนาะอยู่บ้านแม่นิสาไปหาเพื่อสิได้ก้มจนลายตาพี่น้องเพื่อสิได้ดอกหนึ่งถ้าผู้ได้เขาเจ้าเขาหาเป็นเขาก็ได้เป็นกระตาแต่แม่นิสาได้ไปเท่าใดก็ได้พอได้แกล้งเนาะบ่ได้บ่เคยไปหาบ้านแม่นิสาก็มีแต่บ่ฮู้ว่าออกแล้วหรือบ่อันนี้เพิ่นน่าสิเอามาแต่ใกล้ๆพุ่นเนาะเพราะว่าบอนพ้นตกก่อนแหละเห็ดมันก็สิออกก่อนเนาะบอนพ้นบ่ทันได้ตกคือแถวนี้ก็เขาเจ้าหาเห็ดปวกก็ได้บอนอื่นแต่ทางนี้ยังบ่ทันออกเนาะเห็นแต่เขาเจ้าเอามาขายเป็นดอกม่วนๆแบบนี้พี่น้องเห็ดเพาะบางคนกะทางฝั่งไทยก็คือสิเคยกินอยู่แต่บางคนก็คือสิบ่เคยเห็นเนาะแล้วก็บ่เคยกินเนาะพี่น้องถ้าเห็ดเพาะนางสิเป็นดอกดำๆเนาะพี่น้องเห็ดเพาะผายจะเป็นดอกขาวๆนี่แต่เห็ดเพาะนางราคานี่โลหนึ่งนี่ประมาณ400 บาทเนาะเห็ดเพาะผายนี่ประมาณ200นี่แหละบ่แพงมันบ่แซ่บส่ำเห็ดเพาะนางดอกก็ยังต่างกันความแซ่บก็ยังต่างกันพี่น้องล้างยากพี่น้องเห็ดเพาะแต่อันนี้แม่ย่าเพิ่นคือสิล้างมาแต่ตลาดนั่นแหละ นี่เนาะพี่น้องหลังจากล้างเห็ดแล้วแม่นิสากะ มาต้มข้าวเปียกให้กี้โดยกับนิซ่าเนาะต้มข้าวเปียกเขาเนาะ ต้มข้าวเปียกเขาพี่น้องกะสิมาผักตอนหมูเป็นตอนน้อยๆเนาะเพราะว่านิซ่ากับกี้โดยกินเห็ดนำบ่ได้แล้วก็เลย มีข้าวเจ้าแล้วก็เลยสิต้มข้าวเปียกเขาให้เพิ่นเนาะ นี่ แม่ย่าเพิ่นซื้อหางหมูมา แล้วก็กับกระดูกหมูหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เอาสิผักเป็นตอนน้อยๆเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันนัวเนาะ สิให้มันนัว นี่เนาะพี่น้องหลังจากที่น้ำพดเราก็สิได้เอาข้าวลงเนาะข้าวกับข้าวเจ้า เพราะว่าถ้าเราต้มข้าวเหนียวมันก็สิ ยึงไวเนาะพี่น้องขนาดข้าวเจ้าก็ยังยึง เนาะ มื้อนี้เราก็สิทำการเอาอัน กระดูกหมูลงพี่น้อง เราล้างเราพักแล้วเราก็ล้างหม้อพดเราก็เอาลงเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดหลายเมนูอยู่เนาะพี่น้องจักหน่อยก็แม่นิซ่าสิแกงเห็ดแล้วก็สิต้มกบไว้ให้ป้าเพิ่นเนาะ เพิ่นคลำเพิ่นกินหยังบ่ได้กินได้แต่กบกับปลาเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งตอนสุกกันเลยพี่น้อง เนาะพี่น้องตอนนี้ข้าวเปียกก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สิมาใส่ ผักเทียมเจียวเนาะพี่น้องให้มันหอม
แต่เขาเตี้ยเราก็ปุ้งมันสิก้านโก
เทียมพี่น้อง แซ่บอ่ะ นี่สุกแล้วพี่น้อง หมูมีผักบัวใส่ หอมห่วยๆ
นะเฮ็ดดิ
เนาะพี่น้องหลังจากที่สุกแล้วก็เอามาป้อนพี่โดยกับนิซ่า ข้าวเปียก แซ่บบ่ซ่า ห้องพี่น้องกินน้ำนะแม่
อันนี้ น้องน้อง
<laughs>
น้องก็ยับเข้าไปแต่น้อง
มากินข้าวลูกกินข้าว กินข้าวเด้อแม่ กินข้าวนำนิซ่ากับพี่โดยเด้อ ตัวปวนพี่น้อง
ตกลายตักลาย
ว้าโทษ เออให้แม่ปอนบ่
เมื่อแล้วเขาค่ะ
ยัง
เอ็นสีไกล
แซ่บบ่ซ่า แซ่บ <laughs> แซ่บแซ่บเพิ่นว่าเออเยี่ยม
แกงแกะต้มใส่ซัง
ต้มใส่หมู
หางหมู
ใส่หางหมูเนาะ มาไม่ปอนมา
หน่อยเล็กหน่อยกินขาวเล็กหน่อย
มันห่อนผมอยากกินข้าวนี่จ่ายให้บ่กินจักเม็ดเลยพี่น้องเอ้ย
ผักเทียม เฮิงแหละเลยจัง
มาเด้อสบายดีดู สบายดีเว้ย แซ่บบ่ซ่า นี่ซ่ากินข้าว
แซ่บดิ
กินกินกินของเองตักใส่ตักใส่แล้วมันเย็นแล้วมัน
มันบ่เคยเข้าเล่นบ่ มันบ่เคยบ่เล่น มันจะอยู่ช่วยอันนี้บ่
ถูก
มันจะช่วยนะมันจะเย็น
เล่น
น้องพี่น้องตอนนี้แม่ยังนิ้วเพิ่นก็คั่วกบ
ตัวไงไข่เต็มท้อง
เพิ่นสิแกงกบมื้อนี้
กินน้ำหมูบ่ได้ก็กินแต่กบนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็กินบ่ได้เนาะ ต้มข้าวเปียกก็กินบ่ได้มีแต่แนวบ่ได้กิน แกงกบตัวใหญ่
เพิ่นแกงกบแล้วจังสิแกงเห็ด ไข่บ่ กบกระโตบักใหญ่
กินใส่หม้อในถุง นี่ไข่
ใหญ่อีหลีเนาะ
จะโตใส่หน่อยแม่ซื้อมาแม่โตใส่แม่กบนี่แม่ เผาแล้วเนาะพี่น้องเผาแล้วก็ เอามาล้างเอาขี้ออกแล้วก็จะคอยผักเป็นตอน นี่ไข่เต็มท้อง
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ค้างหม้อ ใส่น้ำแล้วก็สิแกงเห็ดเนาะใส่ผักติ๋วกับปัวสีไข่ลงไปก่อนเนาะ น้ำพดเราก็ค่อยเอาเห็ดลงไปใส่เนาะ เพราะว่าน้ำเห็ดก็หลายเนาะเราก็ใส่น้ำน้อยหนึ่ง เนาะตอนนี้ก็น้ำพดแล้วเนาะพี่น้องแม่นิสาก็สิเอาเห็ดลงเนาะ เด้ เอาเห็ดลงใส่เนาะ นี่ แกงเห็ดเพาะ แซ่บแต่แท้ได้เด้อพี่น้องเห็ดเพาะ กินไม้ปี ไปเบิ่งตอน แกงเลยเนาะ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้กะ พดไปทีมหอยเฮากะสิเอาข้าวเบื่อลงเนาะพี่น้อง ตัวปวน ดี
บายดี
สบายดี
บายดีมาลูกก็บายดีลูกก็บายดี บายดีลูกกันนะคะขาไปบนกระโปรงไปไป แล้วเห็นบ่กระโปรง
สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกเนาะพี่น้อง เราก็สิมาใส่แป้งนัว ไอ้ข้าวเบื่ออันนั้นเนาะพี่น้อง ข้าวเบื่อจืดเฮาก็สิป่งเนาะ ไปเบิ่ง ขั้นตอนตอนกินเลยนะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกัน นี่กับเห็ดเพาะเนาะพี่น้องเห็ดเพาะกับ
แกงเล็ก
ต้มหน่อไม้
หน่อไม้ก็แม่นิสาหาเอง
เออ
<laughs>
มา มันนั่งรอ
หน่อไม้ แมันบ่แม่นในสาหา มันสื่อมาเมื่อ
หาซื้อ
ขอนำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าก็เลยกินเป็นครั้งแรกเฉพาะปีนี้เนาะพี่น้อง กินไม้หัวปีว่าซั่น โลลายไปได้เห็ดเพาะเลย
อ่ะลูกอ่ะ
ไม่ลูก
โล40
40บ่
เอาเห็ดเพาะนางก็เห็ดเพาะผายป่นกันเนาะ
แพงเนาะพี่น้อง
ถ้ามีแต่เห็ดเพาะนางก็ 80
40,000 กีบ
80มันพอนะ
อันนี้เห็ดเพาะนางก็พอผายป่นกัน
เออ อ่ะมันได้แก้วแขนนี่นะ
120 บาทเนาะ
แขนนี่แหละ
40,000
แม่นิชาก็ยับขาวแล้วก็พอขาวมันบ่เห็นแม่นิชา เห็นแต่ผู้ไทยเห็ดข้ามบางใหญ่นี่
คำตอบดี คำตอบ
แม่น้องดิมกินแล้วบ่แม่น้องดิม
กินแหละกินต้มเห็ด
ได้แม่น้องดิมมาเป็นตากล้องให้นะพี่น้องเลย
เพราะว่าบ่วาง
<laughs> บ่ว่า
เขากินจะลูกให้
เออ
ไง
เดี๋ยวกินจะลงให้
มีแต่พอลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย ครอบครัวพอลูกอ่อน
โยมสิกินทางล่างหั่นนะ
ได้ก็ได้พร้อมกันเมื่อนอนลูกกะ
โอ้ยบักตะโลบ่ทนแล้ว นี่ ตะโลอันนี้
แม่
ต่อแล้วไม่เลย
แล้วให้ป้ามาปลูกเนาะ
จบแล้วไม่คิด
ก็ได้2 นาที
ยาวบ่
เนาะพี่น้องนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ไปแหย่ไข่มดแดงของแม่นิสาเนาะ แล้วก็เฮ็ดกินข้าวแลงในครอบครัวของบ่าวดำแล้วก็แม่นิสาเนาะถ้าผู้ใดเห็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่นิสากับบ่าวดำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวดำกับแม่นิสาเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง